กราบเรียนท่านคณะครูที่เคารพทุกท่านและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอโปรแกรม flowchart สมาชิกมีดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธิดาตัวโก
ดิฉันนางสาวแพรวรรณศรีเมือง ดิฉัน เด็กหญิงสุธิดาสาธรรมโล ดิฉันนางสาวนฤมลสุวรรณ
อธิบายขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม flowchart ขั้นตอนการทำงานของระบบขายสินค้า 1. ดันรหัสการขายอัตโนมัติ แล้วมีการแสดงรหัสการขายออกทางหน้าจอ
2. กรอกรหัสสมาชิก ตรวจสอบข้อมูลการเป็นสมาชิกหรือไม่ ถ้าไม่เป็นก็จบการทำงาน แต่ถ้าเป็นสมาชิกก็จะแสดงข้อมูลสมาชิก
3. กรอกข้อมูลสินค้า จากนั้นก็แสดงข้อมูลสินค้าทางหน้าจอ แล้วก็คำนวณราคาสินค้า
4. ตรวจสอบความต้องการเพิ่มสินค้าอีกไหม ถ้าต้องการก็กลับขึ้นไปกรอกสินค้าอีกครั้ง แต่ถ้าไม่ต้องการก็แสดงสิทธิ
5. บันทึกการขายแล้วพิมพ์ใบเสร็จการชำระเงินให้กับสมาชิก
6. จบการทำงาน
กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ